Kamisato
วู้ Lakoi Play สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรีวิวไอดีตอนที่ 150 นะครับ โอ้โห เลขสวยมาครึ่งทางสู่ 200 แล้วครับ หลังๆนั้นรู้สึกสนุกขึ้นด้วยกับการรีวิวไอดีนะ ไม่รู้คิดไปเองคนเดียวหรือเปล่านะครับยังไงก็ตามเนี่ยไอดีวันนี้ก็เป็นไอดีของคุณ Yoshino ฮะ แล้วดูปาร์ตี้ที่จัดมาโชว์นี่ โอ้โห เป็นตัวละครที่รวยใช้ได้นะ 5 ดาวหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ID นี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเนี่ยก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ลาก่อยหน่อยนะฮะ แล้วก็กด subscribe ช่อง Lakoi Play กันมาเลยนะครับ ตอนนี้เรามุ่งหน้าสู่ 500,000 sub แล้วนะตอนนี้นะ เราไม่มองเป้าหมายเล็กแล้วเรามองเป้าใหญ่ไปเลยนะ แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนของช่องลาก่อยเอาไว้ด้วยนะครับ ไปพบกับเขากันเลยนะฮะ ขอแนะนำ Richmanshop ร้านเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมงเติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% เติมผ่าน Line @richmanshop ที่ QR code บนจอได้เลย หรือสามารถเติมที่เว็บไซต์ www.richmanshop.com เลือกล็อกอินผ่าน Line Facebook หรือ Gmail ก็ได้ตามแต่สะดวก และกดที่เกม Genshin กรอก UID ชื่อตัวละครและเซิร์ฟเวอร์ เลือกแพ็คที่ต้องการ สแกนจ่ายเงินปุ๊บแป๊บเดียวได้รับคริสตัลตามที่ต้องการเข้า ID ทันที มีทั้งพรพระจันทร์และแพ็คสุดคุ้มมากมายเลยนะครับ โอเค ดูกันนะครับผมว่าจะตัวเยอะขนาดไหน ว้าว ตัวเยอะจริงมีเกือบทุกตัวเลย ID สายรวยแน่นอนอย่างนี้ โอ้ยแต่อาวุธไม่เยอะมากนะครับ เป็น ID สายรวยปานกลางนะไม่ได้แบบ ถ้า ID สายวานเนี่ยจะเป็นสีทองอารามเลยหน้านี้ แต่ก็มีอาวุธที่น่าสนใจอยู่นะครับ มีอาวุธยาเอะด้วยนะ มีหอกเจดอยู่ที่เฉินเหอด้วยอ่ะ โอ้โห สุดยอด ยอดมาดูตัวกัน ผมว่า ID แบบนี้น่าจะผ่านอบิสได้หมดแล้วนะ โอ้อยู่ชั้น 11 นะครับยังไม่ได้ชั้น 12 ทิ้งให้ลาก่อยเล่นมาเนี่ย อายากะเวล 90 ใส่ดาบดำนะครับ โอ้ไม่มี Mistsplitter แฮะ ผมคิดว่าใส่ดาบเจดน่าจะแรงกว่าดาบดำหรือเปล่านะครับ เฮ้ย crit rate เยอะจังอะ ฮะ เฮ้ย artifact เซตน้ำแข็ง แต่ crit rate 80 โอ้ไม่ไม่ไม่เราต้องเข้าใจอะไรผิดกันแล้ว ที่นี่เราไม่ทำอะไรแบบนั้น โอ้โห ต้องเข้าใจอะไรผิดกันแน่นอนฮะ จังหวะนี้นะครับตรงนี้ฮะ ก็อันนี้ดีเลยนะ พูดถึงอายากะพอดีนะ ช่วงนี้กำลังเป็น topic ที่ดีใช่ไหม ก็การจัด artifact เซตนี้เนี่ย ก็ให้เราเผื่อที่มันบวกให้เราไปเลยนะครับ เพราะว่าเซตนี้เนี่ย artifact 4ชิ้นเนี่ย มันบวก crit rate เราเนี่ยให้มากที่สุดถึง 40% นะครับ แล้วก็สั่นพ้องน้ำแข็งเนี่ยผมกดให้ดูเลยนะเผื่อใครที่แบบ ไม่รู้นะ สั่นพ้องน้ำแข็งเนี่ยจะบวก crit rate ใส่ศัตรูที่ติดแข็งอยู่หรือติดน้ำแข็งอยู่เนี่ยถึง 15% นะครับ บวกกันจาก 2 แหล่งนี้ทำให้ตัวละครที่ใส่ artifact นี้เนี่ยอายากะเนี่ย ได้ crit rate บวกมา 55% เพราะฉะนั้น Crit rate ตรงเนี้ยของเราเนี่ย 45% พอนะ แค่นี้เลย logic ง่ายๆแค่นี้เลย 45% พอแบบ maximum 45% เพราะฉะนั้น ID นี้ง่ายมาก เปลี่ยนหมวกเป็น crit damage ถ้ามีหมวก crit damage มาเนี่ยทุกอย่างจะลงตัวแบบสุดๆไปเลย มีไหม ไม่มีนะ โอ้โห ฝันร้ายแล้ว ยังหาหมวกเปลี่ยนไม่ได้เลยนะครับ เอาจริงนะ ID เคสนี้นะ ผมแนะนำว่าไม่ต้องหาหมวก crit damage ก็ได้ หาหมวก attack เปอร์เซ็นต์ก็ได้นะ attack เปอร์เซ็นต์ก็เอาแล้วนะครับจังหวะเนี้ย อย่างน้อยแบบอย่าให้มันล้นแบบเนี้ย เพราะอะไรเพราะการที่ crit rate ล้นน่ะ มันเป็น stat ที่เสียเปล่ามากๆเลยนะ ตอนนี้ crit rate เนี่ยทะลุไปประมาณสัก ร้อยเท่าไหร่อ่ะ130%เงี้ยไอ้30%ที่เกินมาคือไม่ได้ใช้เลยนะ มันจะทำให้ damage รวมของอายากะเนี่ยเบาลงอย่างชัดเจนนะครับ อย่างชัดเจนนะ ผมกำลังคิดอยู่ว่าจะหาอะไรมาเปลี่ยนให้ดี แต่ว่าเหมือน artifact เซตน้ำแข็งเนี่ย ก็จะไม่ได้มีอะไรเฮ้ยเมื่อกี้ผมแอบเห็น attack เปอร์เซ็นต์อันนึง ไม่มี crit damage เลยนะ ไม่มี crit damage สักอันเลยนะเศร้ามาก แต่อันเนี้ย อันที่เราดูอยู่ตรงเนี้ย ผมคิดว่าใช้แก้ขัดได้นะ เนี่ยขนาดเปลี่ยนเป็นอันนี้ยังล้นอยู่ดี54%นี่ก็ถือว่าล้นอยู่ดีนะ มีอันอื่นไหมโอ้ มีถ้วยอีกอันหนึงอยู่ที่การอยู่ มีอันนี้ เนี่ยถ้วยอันหลังๆเนี่ยน่าใช้กว่านะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าว่างนะเนี่ยอัพถ้วยนี้ลองดูเพราะว่าถ้วยนี้มันมี crit rate 5%ซึ่งไม่จำเป็น วิธีการเลือก stat คืออันไหนไม่จำเป็นอะตัดออกไปเลยอย่างเงี้ย ไม่มี crit rate เห็นไหมเราเน้น crit damage กับ attack เปอร์เซ็นต์นะครับอายากะเนี่ยสามารถปั้น attack เปอร์เซ็นต์ได้เยอะเพราะว่า crit rate มีอยู่แล้ว เนี่ยสองชิ้นเนี่ยน่าอัพนะชิ้นนี้น่าอัพกว่าเพราะมันเปิดมาแล้ว4อัน ลองอัพบวก4แล้วดูว่าจะลงอันไหน ชิ้นนี้ก็ลองได้นะครับ ผมจะเปลี่ยนให้คร่าวๆนะเพราะ ID นี้เนี่ย มันต้องไปทำอะไรต่ออีกอะ่ะ มันต้องไปแบบ หูยแต่หมวกนี้ดีมากนะ หมวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยนอาวุธเป็นแบบดาบม่วงอะ่ะ ดาบม่วง Mistsplitter หรือเป็นอะไรอะอเมโนมาอะไรเงี้ย หมวกนี้จะเป็นหมวกที่ดีที่สุดทันที เพราะว่ามันได้ crit damage 27%หมวกนี้โคตรดีเลย สุดสุดดีเลย แต่ว่าแค่ว่ามันไม่เข้ากับดาบ ดาบ crit rate กับหมวก crit rate กับตัวน้ำแข็งด้วยเนี่ยมันไม่ได้นะ มันไม่เข้ากันมันล้นนะฮะ อีกวิธีหนึ่งที่ผมเห็นเขาใช้กันนะ ก็คือเปลี่ยนเซตไปเลยนะ เปลี่ยนจาก2 4น้ำแข็งเนี่ย เป็น 2 น้ำแข็ง 2 โจมตีหรือ 2 น้ำแข็ง 2 Noblesse แทนนะครับ ขึ้นอยู่กับอันไหนออฟลองดีกว่ากัน อย่างเช่นมาดูเซต Noblesse โอ้โห เซต Noblesse อันนี้ขนนกเนี่ยดีมากนะ เทียบกับขนนกที่อายากะถืออยู่ อันนั้นดีกว่าเนอะอ่ะลองดูนะ ลองเปลี่ยนดูนะ ลองเปลี่ยนเป็นเซต2น้ำแข็ง2 Noblesse ดูทำไมต้องเป็น Noblesse เพราะว่าเอฟเฟกของ Noblesse 2ชิ้นคือมันบวก Elemental Burst 20%ซึ่งเป็นแหล่ง damage หลักของเรานะ คือแน่นอนเซตอันนี้มันสู้สีน้ำแข็งไม่ได้แน่ๆ แต่ว่าสำหรับถ้า crit rate ล้นน่ะก็ อารมณ์แบบอภัยให้อภัยกันได้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราหาเปลี่ยนอีกชิ้นหนึ่งจะเปลี่ยนดอกไม้ก็ได้เนี่ยดอกไม้นี้ไม่ได้ดีเท่าไหร่ เปลี่ยนเป็น Noblesse เนี่ยเดี๋ยวคัดให้ ก็อย่างอันนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ได้เห็นปะคืออันเนี้ยกับอันเนี้ยผมให้คะแนนเท่ากันนะ crit damage attack เปอร์เซ็นต์ crit rate crit damage ให้คะแนนใกล้ๆกันเลย อันนี้ก็ไม่เลวเลย เนี่ยมีดอกดีๆหลายหลายดอกนะ สมมุติเราเลือกอันนี้สมมติเราเลือกอันนี้ มาดู stat ใหม่ เนี่ย80 163กำลังดีนะครับ แล้ว 80 เนี่ยมันจะบวก15 สันพ้องได้เป็น 95% ครับ ถ้ากับว่าเนี่ยมันจะไม่ล้นละ แล้วก็ได้ burst damage เพิ่ม 20% ฟรีๆ ประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับผม ก็ลองเอาไป ลองสลับสลับดูได้นะครับ หรือถ้ามีงบนะ ถ้ามีงบผมแนะนำนะ เปิดไปเลย <laughs> เปิดดาบม่วงไปเลย แต่ถ้าหลุด rate ก็อาจจะเศร้านิดนึง มาดูต่อเวนติว่า60 อันนี้อัพเวลเพิ่มได้นะครับ อัพเวลเพิ่มได้นะ ผมเข้าใจว่ามีมานานแล้วหรือเปล่า เพราะว่า ไอ้ผล อะไรมิตรภาพมันเต็มแล้วอะ เป็นเซตสี่ลมนะเหมือนเวนติไม่ค่อยได้ปั้นนะ เหมือนเอามาเป็นตัวประกอบ เฉินเหอเวล90หืมเฉินเหอดูดีมากอะ เฉินเหอดูแค่ Attack เปอร์เซ็นต์เมื่อกี้รู้ว่าเยอะแล้วนะ Attack 3,400โคตรเยอะเลยอะอาจจะเพราะเป็นหอกเจดด้วยหรือเปล่า มันหอกเจดมันก็เพิ่ม attack ได้อีกใช่ไหม base attack เยอะมากเลยอะเนี่ยอู้ดีจังเลย เฉินเหอผ่านนะครับ โคโคมิถือ Prototype Amber ใส่เซตใหม่อะผ่าน ฮูเต๋าถือโฮมาใส่เซตไฟอ่ะเนี่ยเซตโบราณนะ ฮูเต๋า C1 ด้วยนะหืม god god ไป ฮูเต๋า C1 นี่ยังไงก็เทพ เคอฉิงดาบเจดจริงๆอ่ะถ้าเกิดทำให้ crit rate อายากะต่ำลงได้อีกอ่ะเอ้ยไม่ใช่ จริงๆเนี่ยแค่เราเปลี่ยนเซตเนี่ยเอาดาบเจดมาให้อายากะได้เลยนะแรงกว่าแน่นอนนะ ยังไงดาบเจดก็แรงกว่านี้นะ แล้วก็ crit rate 80เนี่ยก็ยังเยอะอยู่ก็ลดได้อีก กันหาชิ้นไหนที่มันลดได้ก็ลดออกไปนะอย่างเช่นดอกไม้เนี่ยก็จะไม่ต้องใช้ดอกนี้หรอกดอกไม้ก็ ไปใช้ดอกที่มันเป็น crit damage กับ attack เปอร์เซ็นต์แทน เนี่ยอย่างเช่นอันเนี้ยนะ ก็ไปใช้อันนี้แทนนะครับคนนกไม่มี crit rate อยู่แล้ว นาฬิกานี้น่าจะดีอยู่แล้วนะนาฬิกาดีอยู่แล้วนะไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ แล้วก็ถ้วยก็ดีอยู่แล้ว เนี่ยก็ประมาณนี้นะ balance ไป ส่วนเคอร์ฉิงเนี่ย ก็จริงๆ stat แบบนี้เนี่ยอัพเต็มเกือบหมดเนี่ยก็เคลียร์ได้หมดแหละอาจจะยกเว้น Abyss นะเคอร์ฉิงก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยเหมาะลง Abyss ชั้นหลังๆเท่าไหร่ มีจงหลีด้วยนะใส่หอก HP นะครับสาย sup เต็มที่เลือด 50,000 สุดยอดนะฮะ จีนอคิล่าฟาวเนีย โอ้จีนเก่งนะเนี่ยจีนเก่งนะเนี่ยโอ้จีน C2 ด้วย การยูนะถือเครสเซนนะ แต่เวลไม่เต็มนะเวล 80 เป็น Wanderer Trope ยาเอะ ทำไมยาเอะ attack น้อยจังวะ นาฬิกาอะไรวะเนี่ย ว่าทำไมยาเอะถึงใส่ Energy Recharge นะครับ ผมคิดว่ายาเอะตัวนี้ Energy Recharge เยอะไปนะ แล้วก็ Attack น้อยไปนะ คือมันแค่1,400เองอะ คือถ้าใช้อาวุธชิ้นเนี่ย build Attack เยอะๆก็คุ้มนะครับ เพราะว่ามันคูณเยอะนะ ผมแนะนำว่าเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่านะ เปลี่ยน หรือไม่ก็ผมว่าเปลี่ยนเซตไปเลยก็ได้ เปลี่ยนเป็น2โจมตีไปเลยดีกว่าอีกอะคือไม่ต้องเยอะหรอก Energy Recharge นะ เน้น skill E ไปเถอะ เอาเน้นเล่นง่ายๆนะครับ คือผมเนี่ยผมจะไม่ได้อินกับพวกแบบตัวเลขต้องประมาณเท่าไหร่แบบอะไร golden ratio อะไรพวกผมจะไม่ได้พูดถึงเลยนะ เพราะว่าไม่อินนะไม่อินไม่ใช้ด้วยนะ ผมว่ามันแบบมัน strict เกินไปอ่ะ มันเขาเรียกอะไรวะ มันจุกจิกเกินอ่ะ ผมสาย chill อะนะ ผมเป็น Genshin สาย chill นะเราแบบประมาณเอาเนี่ยประมาณเนี้ยดีละ คุ้มละ คุ้มละ ไรเดนขัด5โอเคไรเดนนี่น่าจะเก่ง แต่ว่า Energy Recharge ก็เยอะไปเหมือนกันอย่างเงี้ยเราพูดได้ไงเราไม่ต้องรู้เรื่องไอ้อะไร ratio มากมายเราก็พูดได้ว่าเนี่ยเยอะไป แล้วก็ Attack น้อยไปเปลี่ยนนาฬิกาเป็น Attack ได้ เพราะว่า The Cash เนี่ยมันเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มันเยอะอยู่แล้ว Attack เปอร์เซ็นต์คุ้มกว่านะ เนี่ยแล้วเป็นถ้วย Electro ด้วยโอ้โหยิ่งโคตรแนะนำให้เปลี่ยนเลย เปลี่ยนอันใดอันหนึ่งก็ได้นะจริง แต่ผมว่าเปลี่ยนนาฬิกาเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ดีกว่า มีไหมอ่ะ โอ้ มีอันนึงแต่ว่าออฟรองไม่ดีเลย โอ้ไรเดน C1 ด้วยอะ ไรเดน C1 ทำไมถึงไม่ C2 ไปเลยครับเนี่ย มีอายาโตะด้วยนะฮะอายาโตะถืออเมโนมา4 Gladiator นะครับ เฮ้ย แล้วทำไมไม่เอาดาบเจ็ดมาให้อายาโตะเนี่ย โอ้โห ดาบเจ็ดเสียของมากเลยอยู่กับเคอร์ฉิงเนี่ย อายาโตะเนี่ยเป็นตัวละครที่ใช้ดาบเจ็ดคุ้มที่สุดในเกมตอนนี้เลยผมคิดว่านะ แล้วอย่างไอดีเนี่ยผมว่าน่าเอาดาบเจ็ดมาให้อายาโตะมากเลยคุณพี่เทพแน่ๆ แล้วก็เล่นแบบอายาโตะยาเอะพวกแบบตีสายฟ้าเนี่ยได้เลยอะ เวนติอย่างเงี้ยก็เล่นคู่อายาโตะได้นะครับ แหลมๆเลย มียูล่าด้วยนะยูล่าหลังๆไม่ค่อยดูแล้วยูล่าสำหรับผมเนี่ยคือ tier ตกไปเยอะแหละยูล่านี่แบบอีกนิดนึงจะถ้าไม่ติดว่ามันแรงนะ จะอยู่ใกล้ๆเคอร์ฉิงแล้ว ใช้เล่นไม่ได้เลยนะยูล่าแบบเศร้าจัด Mona อาเบโดนี่เวล60แล้วหลังๆไม่ค่อยได้ปั้นแล้ว มีเป่ยโถเวล80หยุนจินเวล80เนี่ยโอ้โหหยุนจิน C6 เนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมหยุนจิน C6 วะ ทำไมหยุนจิน C เยอะจังครับเนี่ย เฮ้ยโคโคมิ C1 ว่ะ ไอดีนี้โคโคมิ C1 ว่ะโหดีนะไปไล่ดูกลุ่มดาวไม่เห็นนะเนี่ยสงสัยนิดนึงตอนเห็นหยุนจิน C6 เนี่ย แล้วมันออกบ่อยถี่มากเลยเนี่ย เนี่ยเล่นอายาโตะได้สบายๆเลยมีอายาโตะหยุนจิน ใช่ไหมอายาโตะหยุนจินแล้วก็ อะไรยาเอะอะไรเงี้ยแบบ สแปมสแปมกันไป เบนเน็ตว่า70นะอันนี้ปั้นเพิ่มได้นะ ปั้นเบนเน็ตเพิ่มยังไงก็มีประโยชน์นะมีดาบอันนี้อยู่แล้วนะก็อัพ10ไปเลยนะครับ ซิงชิวไอดีนี้ ก็อาจจะเล่นในตี้ National Raiden อะไรเงี้ยนะก็เป็นไปได้นะในอนาคตนะ เพราะ Abyss รอบนี้เนี่ยตี้ National Raiden มันไม่ได้ดีขนาดนั้นเพราะว่ามันไม่ได้เน้น damage มันเน้นแปะธาตุ แต่ก็เคลียร์ได้นะไอตี้ National Raiden ก็เคลียร์ได้รอบเนี้ย เซียงหลิงไม่ได้ปั้นนะครับ ก็ถ้าไอดีนี้ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็จะไปปั้นพวกตัว support เพิ่มเติมมาผมอาจจะปั้นเบเนตก่อนนะครับถ้าไอดีนี้เป็นผมนะผมปั้นเบเนตตัวแรกเลย มันจะได้เอามา buff อายาโตะแรงๆนะครับ แล้วส่วนตี้อายากะเนี่ยเต็มอยู่แล้วนะ อาจจะปั้นเวนติเพิ่มเลเวลเวนติเพิ่ม ประมาณเนี้ยเพิ่มเวนติเบนเนต แล้วอาจจะซิงชิวเซียงหลิงเนี่ยเผื่อๆไว้นะครับ ก็แค่นั้นเลยนะครับสำหรับไอดีนี้นะ แล้วก็ปาร์ตี้เนี่ยตี้เนี่ยเป็นตี้ที่ผมชอบอยู่แล้วนะตี้นี้คือตี้ที่ดีมากเคลียร์ Abyss รอบนี้ได้แบบชิลๆเลยแหละ แต่ผมว่าเวนติต้องเพิ่มเวลหน่อยวะผมไม่แน่ใจว่าเวล60มันพอหรือเปล่า แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยตี้อายากะเนี่ยเล่นด้านล่าง จริงๆอาจจะต้องเปลี่ยนเวนติไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งไปอยู่ด้านบน แล้วก็ ด้านบนเนี่ยเป็น Abyss น่าจะต้องเป็นอายาโตะนะถ้าจะเคลียร์ Abyss รอบนี้นะ
ならば公務はひとまず置いておきましょう。
ด้านบนเล่นอายาโตะ ด้านล่างเล่นอายากะโอ้โหนี่แม่ง Abyss อวยพี่น้องจะจัดด้านบนขอเป็นตี้อายาโตะแบบฟูๆแล้วเอาเวนติไปเล่นกับอายาโตะ เอาเวนติมาเล่นแบบนี้
待たせちゃった？
ประมาณนี้ ผมชอบเล่นซิงชิวคู่กับอายาโตะด้านบน Abyss รอบนี้เพราะว่าผมรู้สึกมันง่ายขึ้นผมรู้สึกมันง่ายขึ้นเยอะมากเพราะซิงชิวมันช่วยแปะน้ำเร็วมากในห้องสุดท้ายอะนะ ผมก็เลยชอบนะ ส่วนห้องล่างเนี่ยคือ ต้องมีตัวโล่หน่อยอ่ะ จริงๆอย่างนี้ก็ได้นะไอดีเนี่ยจริงๆแบบ โอ้โหแต่ดิโอน่าเวลน้อยไปหน่อย จริงๆจงหลี
何をすればいい？
โคโคมิไปเลยก็ได้ เมื่อกี้เห็นโคโคมิอยู่นี่
ご安心を。
ประมาณนี้
私たちなら勝てます。
หรือว่า Mona ก็ได้เพราะเมื่อกี้ผมเห็น Mona อยู่นี่ประมาณนี้
これが
จงหลี Mona ก็ได้ห้องล่างนะเพราะไอตัวจุดประสงค์ตัวน้ำเนี่ยเอามาช่วย
運命。
freeze เฉยๆประมาณนี้แล้วก็เอาโคโคมิมาเล่นข้างบนแทน เอาโคโคมิมาเล่นกับอายาโตะแทน
ご安心を。私たちなら勝てます。
เป็นสามน้ำไปเลยแบบนี้ได้ไหม จริงเล่นฮูเต๋ายังได้เลยอะ ถ้ากลัวมอนไม่ตายอะ เพราะเรามี2น้ำแล้วไง ถ้ากลัวมอนไม่ตายก็ใส่ฮูเต๋าแซมไปตัวหนึ่ง เอาฮูเต๋าไปยืนทิมทิม เนี่ยประมาณเนี้ยผมอาจจะจัดแบบนี้ก็ได้นะ ฮูเต๋าซิงชิวได้ไหม อายาโตะไม่ต้องก็ได้ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ยฮูเต๋าซิงชิวเวนติโคโคมิ
完全懲悪。仁義を通す。
ผมว่าแบบนี้ได้นะ ลองดูไหมลองดู ผมว่าเจ้าของไอดีน่าจะยังไม่ได้เล่นแหละใช่ไหม <laughs> น่าจะยังไม่ได้เล่นน่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเวนติเวล60เนี่ยจะรวบมอนขึ้นหรือเปล่านะ เป็นอะไรนะฮูเต๋า ผมเอาฮูเต๋ามาเล่นเพราะว่ามันเป็นตัวที่ปั้นดีสุดในไอดีนี้นะแล้วก็อัดตัวน้ำไปเพิ่มตัวหนึ่งคือโคโคมิประมาณนี้นะ ส่วนข้างล่างก็คือเป็นอายากะเฉินเหอ อายากะก็เป็น อายากะ artifact ไม่เต็มนะ ก็เดี๋ยวมาดูว่า damage จะพอหรือเปล่าแล้วก็เอาจงหลีไปเปิดโล่ แล้วก็ Mona เป็นตัวแปะน้ำ หรือเอาการยูไปยืนยิงเดีย Mona ก็ได้ Mona ก็ได้ไป Mona เนี่ยก็ทำให้ burst อายากะแรงขึ้นมากๆเลย Mona นี่อารมณ์แบบคาซึฮะได้เลย ย่อมๆเลย
風だ。
ดูซิมันจะดูดดึกได้ไหม
ここだよ。
อ๋อนี่ไงมันดูดคนไม่ขึ้นเห็นปะเห็น
手強いですね。
歌よ錦となれ。
คนปะ คนตัวเล็กๆอ่ะยืนอยู่ข้างล่างอ่ะดูดไม่ขึ้นอ่ะ
この件はわかるかい？雨描きがたし。
โอ้มันไม่ลอยเลยนะเมื่อกี้
逃げようなんて思わないでよね。
โหเคลียร์ไม่หมดเว้ย ชุดเดียวเคลียร์ไม่หมดแฮะแปลกจัง
おい。
ต้อง2ชุด
よっ。
ฮูเต่าจิ้มทำไมมันแค่10,000 30,000
はい。いやや。
เอ๊ะทำไมฮูเต่าจิ้มเบาๆวะผมคาดหวังฮูเต่าเยอะกว่านี้ เห็นไหมทำไม
ごいなさい。
โอ้มันเลือดเยอะป่ะวะฮูเต่ามันเลือดเยอะป่ะ เพราะว่ามันมีตัวฮิวอะ เฮ้ยเริ่มแรงแล้วเริ่มแรงแล้ว
ほっ。いってらっしゃ
ฮูเต่าเลือดเต็มตลอดเลยเบา
い。逃げようなんて思わないでよね。
<laughs> เล่นสายว่าอย่าตาย
この件はわかるかい？
ถ้าผมไม่กด burst ฮูเต่าเลยเขาใช้เซตไฟไม่ใช่เหรอวะ ทำไมเราไม่กด burst บ้างวะเนี่ย ลอง
両言の蝶。
ผมว่ามันผมต้องกด
足元に気を。
burst เยอะกว่านี้แฮะ
動く。
เล่นไอดีเนี่ย
うん。
จังหวะ damage ของฮูเต่ามันช้าด้วยแหละแบบช้าตีหนึ่งทีมันจึ๊บจึ๊บจึ๊บอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเลข damage มันไม่คลีอย่างเงี้ยมันก็จะแบบบางทีมันก็ไม่ทันใจนะ อันนี้ผมว่าเราต้อง combo แบบจัดเต็มเลยนะ
天心直送。これが運命です。運命の虚栄。
kamisato
แรงเพราะมี Mona เนี่ย เนี่ยแรงได้ใจมากนะ Mona ช่วยได้เยอะมากนะเมื่อกี้ โอ้ทันด้วยเนี่ยโอ้โหทัน3ดาวด้วย ขนาดห้องแรกแบบนานๆขอบคุณ Mona มาห้อง2กันห้อง2ฝั่งนี้ไม่น่ายาก
逃げようなんて思わないでよね。
เอาเวนติรวบไปเลย แล้วก็
ご安心を。
雨描きがたし。
ฮูเต่าจิ้มไม่ถึงใช่ไหม รอหล่นมาก่อน โอ้ฮูเต่าจิ้มไม่เข้าเลยอะ ทำไมฮูเต่าจิ้มไม่เข้าเลยวะ
行こう。
หรือมันต้านไฟผมเอาฮูเต่าตีดอกไม้ไฟ มันต้านไฟปะ
風だ。走るより飛ぶ方が早いよ。
雨描きがたし。
よっ。ほおい。
<laughs> เหมือนถลายมอนไปเรื่อยๆอ่ะ
よっ。両言の蝶。
เอ้าอันติไม่โดนอีก อุ้ยช้ามากเลยอ่ะห้องเนี้ย
この剣わかるかい？
ผมไม่คิดว่าฮูเต่ามันจะสู้ดอกไม้อ่อนขนาดนี้ มันทำไมมันจิ้มไม่ค่อยเข้ามันกระเด็นไกลมั้งดอกไม้อ่ะ แล้วมันแบบไม่สามารถตีระหว่าง
逃げようなんて思わないでよね。
ไอ้นี่ได้เลย
股間奥義、
โอ้หรือเพราะยิ่งเป็นโฮมามันเลยยิ่งควรเลือดน้อยวะ
この剣はわかるかい？
โฮมาเลือดเต็มมันก็ไม่ได้โบนัสของอาวุธด้วยนะ เพิ่งนึกขึ้นได้ว่ามีโบนัสอาวุธ ไม่ได้เล่นฮูเต่านานละ จริงห้องบนเนี่ยถ้าเล่นไรเดนน่าจะเร็วกว่านี้ เอาฮูเต่ามาแทนไรเดนเอ้ยเอาไรเดนมาแทนฮูเต่าอาจจะเร็วกว่านี้นะอันนี้เท่าที่ลองดูแต่นี่แค่อยากเล่นฮูเต่า
一緒に遊ぼうよ。
C1 ว่ามันจะแรงขนาดไหน แต่แบบแอบเบานิดหน่อยผมแบบไม่ถูกกับสายไม่ฮิวมากเลย
堅如盤石。
มา อันนี้เรา
律令に従え。
天理チョーク。
水中で雪を前立った。
เฮ้ยมันแรงอยู่เนี่ย เฮ้ยมัน damage มันใช้ได้นะเนี่ยอายากะดาบดำไอดีเนี่ย ทำไม damage มันโอเควะ
岩山八九。
หรือเพราะ Mona ผมว่าเพราะ Mona นะ damage โอเคมากเลยอะ damage แบบรู้สึกแบบ มันทันใจดีมากเลยอะชอบอยู่ น่าจะเพราะ Mona กับเฉินเหอ
桜吹雪。
狂乱の波は満ち。
แต่น่าจะผ่านได้นะน่าจะผ่านได้นะ มี Mona ด้วย
運命の運命よ、ここにいでよ。
を開く。
โอ้ยอย่าปีนเสาโอ้ยโอ้
天道万象。
เล่นจงหลีปีนเสาตลอดนะครับ แง่มันยืนไกลกันมากเลยอ่ะสองตัวเนี้ย
命ずる。
ต้องเน้น Mona ตัวเนี้ย
これが運命です。
โอเค2ดาวอยู่ ถือว่าผ่าน ถือว่าได้อยู่เดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าเราจะปรับอะไรเดี๋ยวจบอันนี้ต้องไปดูอาติแฟกต์ฮูเต๋า ซะหน่อยอะนะ มา ห้องสุดท้าย
風だ。ご安心を、海のちぎりよ。
歌よ錦となれ。
เฮ้ยเวนติเวล60 รวบเมดได้วะรวบ2ตัวนี้มายืนข้างๆกันได้
雨描きがたし。
おいよっふっほ。
左右ルコサイ。
逃げようなんて思わないでよね。一緒に遊ぼう。
やっほっ、ご安心を。
股間奥義。
深海の加護。
เอ๋เนี่ยเร็วมากเห็นปะคือถ้าเอาซิงชิวมาด้วยอะ เร็วมากไอตัวสุดท้ายเนี่ยซิงชิวแปะน้ำโคตรเร็วไอดาบน้ำซิงชิวอะ ดีมากผมแนะนำเลยแบบพกซิงชิวมา สู้กับอบิสเมด
アビスに仕えよ。
雪を前。
律令に従え。
判断に迷います。
桜吹雪。
โอ้เสียดายเบิร์ดอายากะมันไม่โดน2ตัวพร้อมกันสักทีเดียวอะ
天道、ここにあ
踊りなさい。
นะ
難攻不落。
運命が水面に映るのです。運命には。
雪を前。
天心直送。
水中で。
神里流、消滅。
สวย
難攻不落。
雪を前にゃ
必ず燃え盛る。
桜吹雪。
อายากะตัวโกงฆ่ามันลูก ฆ่ามันลูกอายากะ
律令に従え。
โอเค35ดาวสวยงาม เนี่ยง่ายละเดี๋ยวให้เจ้าของไอดีจัดตี้ลงห้องที่2แล้วก็ยัดให้ได้3ดาวก็ผ่านละแล้วก็อันนี้ข้อดีนะอันนี้ทุกคนคือข้อดีของอันนี้นะ ถ้าสมมุติเราผ่านแบบนี้ใช่ไหม เราก็ไม่ต้องจัดตี้ตัวน้ำไปลงห้องนี้แล้วเราจัดตี้แบบธาตุอื่นอะเล่นห้องบนได้แล้วเอาให้เร็วขึ้นนึกออกไหมไม่ต้องเล่นโคโคมิห้องบนแล้วเพราะว่าเราต้องการแค่ห้อง2ไงแล้วถ้าห้อง2ดาวเต็มเมื่อไหร่เนี่ยเรา9ดาวเลยผมคิดว่า ID เนี่ยถ้าผมเล่นอีกรอบนึงอ่ะผ่านแน่นอนจากที่เมื่อกี้นะเพราะผมก็แค่ยัดผมไม่ต้องเล่นฮูเต่าไม่ต้องเล่นซิงชิวไม่ต้องเล่นอะไรอะโคโคมิด้านบนแล้วไงนึกออกใช่ไหม น่าจะเป็น36ดาวครั้งแรกของ ID นี้ได้เลยก็เดี๋ยวเจ้าของ ID ไปเล่นต่อได้นะครับผมคิดว่ามาไกลแล้ว ก็เป็น ID ที่ดีมากนะทีนี้ท้ายคลิปเดี๋ยวผมขอ คือหนึ่งคืออายากะเนี่ยคือต่อให้แบบ คือที่ผมว้าวมากเลยนะก็คือ
刀。
เนี่ย ผมเปลี่ยน artifact ให้เป็นเซต Noblesse เห็นไหมซึ่งดอกไม้ไม่ได้อัพด้วยซ้ำ ดอกไม้ไม่ได้อัพด้วยซ้ำ คือทำ damage ได้ดีมากดีเกินคาด มากๆเลยนะ แบบกด Q ชุดเดียวแล้วเลือด Abyss Mage หายไปเยอะขนาดนั้นอ่ะคือให้ผ่านเลยนะ ดาบดำด้วยอ่ะดาบดำขัดหนึ่งด้วยอ่ะคือแรงกว่าที่ผมคิดเยอะเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเซต2 Blizzard 2 Noblesse เนี่ยผ่านนะครับเล่นได้เลยนะ ก็ใครที่เป็นอายากะสาย crit rate เยอะเนี่ยก็ปั้นแบบนี้ได้เลย แล้ว Mona เนี่ยช่วยเยอะมากนอนแล้วสังเกตว่าเมื่อกี้เป็น Mona ที่แบบ คือผมไม่ได้คัดดู artifact Mona ไงเป็น Mona ตัวเปล่านะครับแต่ถามว่าทำไมถึงเล่นได้เพราะมีจงหลีถ้าเมื่อกี้ไม่มีจงหลีเนี่ยคือ Mona ตายแน่นอนนะ 100% นะเพราะยิ่งผมเล่นด้วยคือตายแน่นอนแต่ว่าพอมีจงหลีเนี่ยก็ง่ายขึ้นก็โผล่มาแปะน้ำให้อายากะ burst ง่ายขึ้นนั่นเองนะ แล้วก็เฉินเหอก็เก่งอยู่แล้วไม่มีอะไรนะ ส่วนฮูเต๋าเนี่ยมาดูกันว่าเขาขาดอะไรนะ หนึ่งคือผมมากด burst น้อยไปเพราะว่าผมมาชินกับเล่นชิเมนาวะคือผมไม่กด burst เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออาจจะเป็นนาฬิกาที่เปลี่ยนเป็น HP ได้แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็ไม่ได้ขาดอะไรนะผมคิดว่า อัตราส่วนก็ไม่ได้แย่ผมคิดว่าเป็นที่การเล่นผมเมื่อกี้ด้วยนะ เท่าที่ดูนะ talent ก็998แล้วไม่มีอะไรที่ได้มากกว่านี้แล้วแหละผมคิดว่าโอเคละฮูเต๋านะ เป็นที่ตัวละครเป็นที่การเล่นนะเมื่อกี้ แล้วก็ซิงชิวก็ไม่แย่นะแต่ก็แอบเบานิดนึง เนี่ยโอ้โหทุกคนเมื่อกี้ผมเล่นด้วยตัวละครชุดที่แบบดูดิซิงชิวบวก0นะ ซิงชิวขนนกบวก0ถ้วยบวก0ไอ้ไทย700อ่ะเล่นไปได้ไงวะเนี่ยเมื่อกี้ฮูเต่าแบกเยอะนะเอาจริงอ่ะ ฮูเต่าไม่ได้เบาหรอกแต่ตัวอื่นเบา damage โดยรวมของทีมมันเลย drop แล้วผมก็เลยคิดว่าฮูเต่าเบาอะไรเงี้ยนะโอเคก็จบไปสำหรับรีวิวไอดีของคุณ
ゆちゃるのお兄さんが病
Yoshino นะครับก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันไปนะสำหรับทั้งเจ้าของไอดีและทั้งคนดูด้วยนะแบบอย่างเช่นวิธีปั้นอายากะแล้วก็การจัดทีมคร่าวๆเนี่ยเราไม่ต้องปั้นเต็มทุกตัวก็ได้เราปั้นเต็ม 2-3 ตัวก็พอแล้วก็ตัวหนึ่งก็เป็นตัวแบบตัวเปล่าๆก็ได้เช่นกันนะครับก็เลือกปั้นตัวแบกๆก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยไปปั้นตัว sup ๆตามขึ้นมานะครับสำหรับวันนี้เรากับเพลงก็ขอลาไปก่อนนะครับทุกคนอยากดู topic เรื่องไหนใน Genshin Impact เนี่ยหรืออยากดูอะไรก็ตามในช่องนี้เนี่ยก็คอมเมนต์มาไว้ได้เลยนะครับผมก็อ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วเนาะอาจจะตอบบ้างไม่ตอบบ้างอะไรแหละแต่ว่าอ่านหมดเลยนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
神里流。
วู้